ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวผมส่งให้ทางไลน์ดีกว่า นะครับอันนี้พี่รู้โอเค
ได้ได้แล้ว
อืม
นะครับ ซึ่งตัวเนี้ยเราต้องเข้าใจก่อนว่ามันเป็นสัญญาหลักนะครับ มีมูลค่าทุกอย่างดีสำหรับเด็กนะครับสำหรับคนที่อายุเยอะก็ดีถ้ามีกำลังจ่าย ถามว่าอายุเยอะแล้วซื้อลูกค้าบอกว่า
หัวข้อเรื่องที่พี่
เฮ้ยทำไมต้องซื้อเพราะว่าอีก
สนใจเรื่องอะไรบ้างที่พี่เลือก
10 ปี เลือก 10 ปีหรือเลือก 20 ปี มันก็เกินทุนประกันไปแล้วถูกไหมครับ ลูกค้าจะเอ่ยคำนี้พี่ๆจะตอบว่าอะไรครับ
เอ่ยว่าอะไร
ระยะเวลาที่ดูแลล่ะ เราผ่อนหลักแสนกับการดูแลหลักล้าน
อ๋อ อืม
ถูกไหมครับ ซึ่งเมื่อจบสัญญา 10 ปีหรือ 20 ปีที่ลูกค้าเลือก ซึ่งอันนี้เป็นลูกค้าที่อายุเยอะนะ ระยะเวลานะครับ 10 ปีหรือ 20 ปี พี่จะไม่เป็นไรเลยเหรอ
อืม
พี่ใช้เงินแสนธรรมดาคนก็ใช้เงินหมื่น ซื้อเงินล้าน พี่ใช้เงินแสน ซื้อเงินล้าน แต่เงินพี่หายไหม
ไม่
ไม่หาย
ระยะเวลาครับ 10 ปีหรือ 20 ปี ดูว่าเยอะไหม 10 ปีเยอะไหม
อืม อืม
กับคนที่อายุ 50 ขึ้นไป
อืมเยอะ
เกิดปุ๊บเปี้ยงตื่นขึ้นมาเป็น
อืม
ชิบหายไว้ป่วง ขออนุญาตซาวแท็กนิดนึงนะเพื่อจะได้เห็นภาพโดยชัดเจน เนาะโอเคไหมนะครับ สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่พี่คุยกับลูกค้าได้ในเรื่องของ CI Super Care โอเค การจ่ายของ CI Super Care เป็นไงครับ ระยะเริ่มต้น 20 ลุกลามอีก 80 ไม่จ่ายไม่เกิน100 100%จบสัญญา เจอระยะเริ่มต้นจ่าย 20 ถูกไหมครับ รักษาหายต้องจ่ายต่อไหม เหลือทุนวงเงินอีก 80% ต้องจ่ายต่อไหมครับ
ถ้าเสียชีวิตจ่ายแต่เสีย
ต้องจ่ายนะ เดี๋ยวไม่ใช่ เจอระยะแรก
ต้องจ่ายเบี้ยต่อ
บริษัทจ่ายให้ก่อน 20% รักษาหายต้องจ่ายเบี้ยต่อไหมครับ
ค่ะ ต้องจ่าย
ต้องจ่าย
ต้องจ่ายนะครับ
อ่า
เพราะยังมีวงเงินที่ดูแลอีกไม่ใช่100นะครับ
80%
อืม
80% เสียชีวิตทุกกรณีจ่าย
ค่ะ
100% ครับ ไม่
มันไม่เคลมแล้วเหรอ
อันนี้ภาพรวม
อ๋อภาพรวม
สมมุติว่ายังไม่จ่ายเลย โอเคไหม
อืม
นะครับคร่าวๆดังนี้ เดี๋ยวพี่ไปเปิดดูเอาได้จะเสียเวลา เข้าใจเนาะ CI Super Care ดีนะครับ ขายเด็กๆได้ขาย นะครับ ขายเป็นในเรื่องของ ทุนการศึกษาก็ได้ และดูแลโรคร้ายแรงให้เด็กๆคนนั้นด้วย เนื่องจากว่าทำไมเป็นทุนการศึกษาครับ เด็กๆซื้อถ้า 10 ปี นะครับ เด็กซื้อตั้งแต่อายุ 10 ขวบ ไปอีก 20 ปีนะครับ อาจจะต้องเรียนเพิ่มอาจจะขัดสน
มันมีมูลค่า
มันมีมูลค่ามันเอาออกมาได้
อ่า อ่า
ถูกไหมครับ
ครับ
ถูกไหมครับ ตรงนี้อธิบายให้ลูกค้าฟังได้นะครับ เบี้ยไม่สูงมากสำหรับเด็กๆนะครับ ก็คือว่าสะสมทรัพย์สมัยนี้ไม่ค่อยมีขายแล้วถูกไหม
ค่ะ
ตัวนี้ใช้ได้และดูแลอีก 62 โรคให้แก่เด็กจนอายุ 99 ปี โอเคไหม
และเบี้ยคงที่ด้วย
ถูกต้องครับ
อืม
อันนี้คือข้อดี
อืม
ผมมองว่ามันเป็นเหมือน20 Pay Life แต่ว่ามันคุ้มครองโลกด้วย
ใช่ ใช่
ถ้าเรามองเป็น 20 Pay Life คุณค่าของ CI Super Care จะด้อยลงมา เพราะว่าเบี้ยมันต่างกันเยอะ แล้วก็มูลค่ากรมธรรม์ 20 Pay Life ก็กู้ได้ยืมได้แต่ Super Care มีมูลค่าเยอะ
อืมต้องจ่ายสูง
ถูกไหมครับ
อืม
จะไปเปรียบเทียบกับ CR ผมจะเปรียบเทียบ 20 Pay Life กับ CI พัทไม่เปรียบกับ CI Super Care CI Super Care ผมจะเปรียบเป็นการสะสมทรัพย์
อืม
โดยที่ดูแลโรคร้ายแรงอีก 62 โรคให้คนคนนั้นด้วย
อืม
เคลียร์ไหม
อืมเป็นไอเดียดีมากเลย
นะครับเคลียร์ไหม
อืม
นะครับ ง่ายๆนะครับคอนเซปต์ง่ายๆนะครับ
อืม
พี่ลองจำว่า ผมยังใช้คอนเซปต์เดิมนะ
อืม
ซื้อบ้านกับผ่อนผ่อนบ้านกับ
เช่า
ไม่ใช่ ซื้อคอนโดกับผ่อนบ้าน
หรือผ่อน ผ่อนบ้าน
อืม
ซื้อคอนโดหลังเล็กๆนะครับ 20 ปีผ่อนหมด ขายได้ไหม เป็นของเราไหม
ได้ เป็น
ห้องอาจจะเล็กอยู่
เป็น
แต่ว่าอยู่ในใจกลางเมือง
อืม
แต่ผ่อนบ้านเช่าบ้านหลังใหญ่ๆ
ไม่เป็น
ผ่อนไปเรื่อยๆ ไม่ได้เป็นของเราใช่
ไม่ใช่ของเรา
คอนเซปต์นี้ยังใช้ได้อยู่ครับ โอเคไหมนะครับ ผ่านเนาะสำหรับ CI Super Care มีข้อสงสัยไหมครับ ต่อไป CI Care นะครับ CI Care เนี่ยเป็น เบี้ยประกันปรับขึ้นทุก 5 ปีดูแลถึง 79 นะครับ ก็เป็นระยะเริ่มต้นจ่ายก่อน 40 เป็นระยะลุกลามจ่ายอีก 100 รวมเป็น
140
140
แล้วถ้าไม่เจอระยะเริ่มต้นไปเจอระยะลุกลามจ่ายเท่าไหร่ครับ
ร้อย
ร้อยเดียว
100 เดียวนะครับ
ได้ไหม
ใช่ครับ ถูกต้อง
ใช่ไม่
ถ้าคอนเซปต์เดียวกัน ถ้าไปตรวจเจอระยะแรกเจอจ่ายก่อน 40 รักษาหายต้องจ่ายเบี้ยต่อไหมครับ
ต้องจ่าย
จ่าย
ต้องจ่ายนะ ถือว่าเป็นการจ่ายความคุ้มครองฟรี 100% ยังคงอยู่
อืม
โอเคไหม
อืม
ดีสำหรับคนที่ทุนทรัพย์น้อย โอเคไหมสำหรับ CI Care นะครับ ข้อเสียก็คือเสียชีวิตในกรณีอื่นไม่จ่าย
อืม
จ่ายเฉพาะโรค เคลียร์ นะครับ เบี้ยปรับขึ้นทุก 5 ปี CI Care นะ
จ่ายสำหรับตอนที่เขายังอยู่
ถูกต้องครับ
อืม
เสียชีวิตกรณีอื่นไม่จ่ายนะครับ ผ่านนะ มีข้อสงสัยไหมครับ CI Care ไปเร็วๆเลยนะครับ CI พัทปิดช่องนี้ไว้ก่อน CI พัททำงานเหมือน ECR เก่า
อืม
อืม
จ่ายระยะลุกลาม 44 โรคร้ายแรง ดีกว่าตรงที่เสียชีวิตทุกกรณีจ่ายยกเว้น ฆ่าตัวตาย เสียชีวิตทุกกรณีจ่าย ผมจึงเอาตัวนี้เปรียบเทียบกับ 20 อะไร ซึ่งเบี้ยถูกกว่า เยอะ
ทุนเยอะกว่า
ซื้อ ดังที่จัดแพ็กเกจมาให้พี่ๆลงในช่องไลน์ นะครับผมจะใส่ 20 อะไรแค่แสนหรือ150,000 100,000พี่จะได้ไม่ครบทุกตัวต้องใส่150,000จะได้ผลประโยชน์สูงสุดสำหรับพี่ๆและตัวแทนถูกไหมครับ
ครับ
เห็นไหม
เดี๋ยวครับ
ดีตรงที่เสียชีวิตทุกกรณีจ่ายซื้อทุนชีวิตสูงๆได้ถ้าลูกค้ามีความเสี่ยง
อืม
เสียชีวิตจากอุบัติเหตุซื้อ CI พัน10 ล้าน
ไปแล้ว
ก็10 ล้านนะ
ไปแล้ว
นึกออกไหมครับ อ่ะผ่าน มีข้อสงสัยกับ CI พันไหม
คุณประเทือง
ไม่มีนะเอามาช่องแทรกสีส้ม CI Top Up ทำไมต้องซื้อ CI Top Up
จ่าย
ระยะเริ่มต้น
ระยะเริ่มต้น
อันนี้มันไม่ได้
ก็คือเพื่ออุดช่องว่างของ CI Plus นะครับ
CI พัดเสียอะไรนะฆ่าตัวตายไม่ได้ใช่ไหม
ครับ อะไรนะ
ฆ่าตัวตาย
ฆ่าตัวตายไม่ได้ครับฆ่าตัวตาย
วันนั้นที่ฟังคุณประเทืองเขาบอกวันที่366ได้ก็เลยว่าไม่แน่ใจนะคะ
อันนั้นอะไรครับ
CI
พี่เทืองพูดเรื่องอะไรนะ
CI พัด
ผลประโยชน์ของ CI พัทวิทยากรเขาพูดนะคะ
ว่า
ถ้าเกิน366 วัน
ถ้าฆ่าตัวตายค่ะก็คือ300อยู่ให้ได้366
มันมีสลักหลังเล็กๆ
ใช่ไหมคะถึงเขาพูดก็เลย
เอาผมไปก่อนแล้วกันนะ
ใช่
ผมไม่อยากให้พี่ๆมีสลัก
ไปดูแล้วค่ะ
ใครเตรียมเนี่ย
คือตัวสูงเนี่ย อะไรนะ
ใครจะเตรียมไหมเนี่ย
ก็ไม่รู้ไงก็คือว่าพี่เทืองก็คือ แรก ๆที่ออกมาผมก็พูดอย่างนั้นเสียชีวิตทุกกรณีจ่าย
ใช่
ทั้งหมดแล้วมีการถามว่า ฆ่าตัวตายระยะเวลารอคอยเหมือน20เวลาไหมก็คือ2 ปีถูกไหม นะครับ ผมก็ไปหาข้อมูลมามีตัวเล็กๆมันเขียนอยู่ว่า เสียฆ่าตัวตายไม่จ่าย ผมเลยยังเน้นย้ำกับตัวเล็กๆตรงนั้น นะครับ
ดูแล้วใช่
ก็อาจจะจ่ายก็ได้นะครับแต่ผมเห็นว่ามันมีตัวเล็กๆอยู่ว่า
แต่ไม่ต้องพูด
ไม่ค่ะถ้าอ่านแล้วก็ที่สัญญา
ใช่
ไม่จ่าย
ถ้าอ่านแล้วที่สัญญา
ถ้าจ่ายก็ดี
แต่ว่าอันนี้แดง
ถ้าจ่าย
แดงดูเองเลยใช่ไหม
แต่ถ้าไม่จ่ายขึ้นมาแล้วบอกว่าจ่ายเราแย่
สัญญา นะครับเดี๋ยวผมไปหาใหม่ก็ได้มันอาจจะมีเปลี่ยนไปเพราะว่า
มันมีอยู่ในโปสเตอร์อยู่ค่ะว่ามันไม่คุ้มครองการฆ่าตัวตาย
โอเค อันนี้คือชัดเจนอย่างเงี้ย
ตามนั้นนะตามผม
มันจะมีข้อยกเว้น
นะครับบางทีวิทยากรเนี่ยก็รับในเรื่องของการ
เขาก็ทำหลายอย่าง
ใช่ครับไม่เป็นไร
แล้วผ่าแบบอีก
เรามีเจ้าหน้าที่อยู่นะครับ
ใช่ก็กำกับ
นะโอเคไหมเคลียร์เนาะ แล้ว top up เนี่ยเข้ามาปิดช่องว่างของ ระยะเริ่มต้นนะครับเบี้ยโคตรถูก ถูก แค่เหี้ยอะไร
CI top up เนี่ยเหรอ
นะครับ
ถูก
เบี้ยถูกโคตรโคตรการทำงานของ top up จะทำได้ต่อเมื่อว่า ลูกค้าจะต้องซื้อพ่วงกับ CI Plus หรือ
C
No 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 หรือ ECR เท่านั้น
อ๋อ
สัญญาเก่าสำหรับลูกค้าที่มี ECR เก่าแล้วไม่สามารถเปลี่ยนได้ หรือว่า ไม่ควรเปลี่ยนอะไรเงี้ย ซื้อ CI Plus เพิ่มได้ใน iCare เอ้ยไม่ใช่ CI Top Up
CI top up
ซื้อเพิ่มได้ใน iCare
อ๋อ
เขียนไหมครับ
แล้วอย่างเฮียยังซื้อได้ไหม
ลองได้ลองได้มีการรักษาลองได้นะ
อะไรนะ
วันนั้นพี่วุฒิได้ไปคุณเคเคเขาบอกว่า
ซื้อได้ในไหน
มีพี่ที่เป็น ผู้บริหารหน่วยหรือเป็นแซงเนี่ย เป็นมะเร็งรักษาหายทำ Vitality
เปลี่ยน
บริษัทเรานะ
โอเค แต่บริษัทนี้น่า
ทำเรื่อง Vitality
น่าจะหายแล้วแหละ เพราะว่าหมอ follow up
ทำเรื่องใน Vitality ด้วย ดูแลสุขภาพให้มันดีขึ้น มีช่องคะแนนเก็บ
หรือมันต้องพิมพ์
แล้ว
เลยเขาเดินขึ้นเขาแล้ว
ไม่เดี๋ยวคุณเคเคก็จะพูดในพื้นที่แหละ เพราะว่างานที่เขาพูดก็คืองาน meet and greet เนี่ย
อืมทั่วไปใช่ไหม
ใช่ ใช่ใช่ถามลูกสาวก็ได้
อืม
ไม่น่าฟังนะเป็นพิธีกร
แต่ว่า
นะครับ ก็อันนี้เป็นลองได้ให้เฮียแขกถามสักปี2 ปี
มันไม่ใช่ให้เลือกอื่นๆไง
ผ่านไปแล้วตั้งแต่ปี60 นะ
มันไม่ได้มีเก็บ Vitality ไง
อ่า
มันไม่ได้เขาไม่รู้ว่าการดูแลที่ดีเป็นยังไง
เดี๋ยวส่งภาพ
เขาอาจจะ follow จากหมอ อันนี้ทั้ง follow จากหมอแล้วก็ Vitality ลูกค้าคนนี้ดูแลตัวเอง
follow จากหมออยู่แล้วเพราะหมอนัดเป็นระยะอยู่แล้ว
เข้าใจครับเขาอาจจะดูสองทาง
อืม
นะครับ อันนี้ฝากพี่ๆไปด้วยโอเคไหม
เป็นไปได้มีสิทธิ์ลุ้น
ผ่านไหมนะครับ ก็บอกแล้วนะครับ ผมย้อนกลับไปนิดนึงว่า เวลาพี่ๆไปขายลูกค้า แล้วลูกค้าบอกว่าแข็งแรง มันไม่ซื้อ มองกลับมาดูเคสเชียร์แขก มีตังค์ทุกอย่างซื้อได้ไหมครับ
อืม
ตามนั้นเลย มองกลับมาดูเฮียแขก มีตังค์มีกำลังจ่าย บริษัทไม่รับ
อืม
ถูกไหม อันนี้เป็นข้อตอบลูกค้าได้เลยข้อตัวอย่าง ถูกต้องที่แข็งแรงที่ควรจะซื้อตอนนี้ นะครับเดี๋ยวผมไปสรุปให้อีกทีนึงนะครับ ว่าเพราะอะไรนะครับ โอเคนะครับ top up การทำงานของ top up ซื้อได้สองตัวนะต้องพ่วงนะซื้อเดี่ยวๆไม่ได้ ซื้อได้สูงสุด
40%
40% ของทุน CI พัทหรือ ECR ซื้อน้อยกว่านี้ได้ไหมซื้อน้อยกว่า 40% ได้ไหม
ได้
ได้ ตอนแรกบอกว่าไม่ได้ ตอนหลังบอกว่าได้
ได้แต่ห้ามเกิน
ไม่เกิน 40%เคลียร์เนาะสูงสุดของทุน CI top up ก็ 5 ล้านครับ นะครับ โอเค
ก็ต้องประมาณนั้นนะจริงๆแล้วอ่ะอยากบอกพวกเราให้บอกลูกค้าว่า ยังไงอ่ะเบื้องต้นน่ะถ้ามีเงินตกมา5 ล้านอ่ะเขาอุ่นใจได้เลย คือไอ้2 ล้านแรกเนี่ยหมดเกลี้ยงบอกจริงว่าไม่พอ ถ้าคุณคิดว่ารักษาที่ศิลปิยะนะ คือโรงพยาบาลที่ดีๆนะไม่ใช่ไปต่อ30 บาทที่แบบอีก6 เดือนมารักษานี้ไม่ใช่นะ
พีชีพก่อนนะถ้างั้นพีชีพก่อน
ศิลปิยะมหากรุณ
ก็คือตายครับพูดง่ายๆโอเค ผ่านไหมสองตัวนะครับ CI Top Up การทำงานของมันว่าถ้าเกิดว่าไปเจอระยะลุกลามเลยนะครับ CI พัทจ่าย 100%ถูกไหม
ครับ
แล้ว Top Up ทำงานยังไงครับ
ก็รวม100%ไปเลย
No
ไม่จ่าย
ไม่ได้จ่ายนะ แต่จ่ายเบี้ยกลับ
เริ่มต้นคืนเบี้ยนะ
คืนเบี้ย
ในระยะเวลาสมมุติว่าใน1ปีเนี่ยซื้อ Top Up เบี้ยสักประมาณ 2,000
ครับ
นะครับ ไปเจอเดือนกรกฎาคม
ครับ
ก็อีก6เดือนก็จ่ายเบี้ยคืน
อ๋อถือว่ามันไปเจอร้อยเลย
ใช่
ถือว่ามันไปเจอร้อย
เพราะว่าเขาไม่ได้คุ้มครองเกิน
แต่ Top Up ก็จ่ายเบี้ยกลับมา
เพราะว่าไม่ได้รับ40
อ๋อไม่ได้เป็นเข้าข่ายเริ่มต้น
เขาก็ยุติธรรมนะคืนเบี้ยเพราะไม่ได้คุ้มครอง
ก็คือเบี้ยก็คุ้มครองมา6เดือนก็เหลืออีก6เดือนก็จ่าย
อ๋อ
มันต้องหักเบี้ยที่คุ้มครองมาก่อน
ถูกต้องตั้งแต่ต้นปีไงก็เขาเรียกว่า
แม่เปรียบกัน
รอบปีอ่ะรอบปีของการทำงานของ
ถ้าเราเก็บเบี้ย
รอบปีกรมธรรม์
เราเก็บเบี้ย100%แล้ว
จ้ะ
แล้วก็ปรากฏว่า6 เดือน เราไปเจอแบบ
ลุกลามเลย
ลุกลามเลยคือไอ้ตัวเนี้ยไม่ได้ใช้ถูกไหม
ก็จ่าย
ทีนี้เขาก็ต้องจ่ายคืนช่วงหลังที่ยังไม่ได้คุ้มครอง
ถูกต้อง
เพราะว่ามันไม่ได้จ่ายอะไรแล้วอ่ะ
ถูกต้อง
โอเค
เฉพาะ CI พัทเหรอครับ
ใช่
CI top up
Top up
top up สิ
Top up
ทำไมบริษัทจะต้องทำให้มันยุ่งตรงที่ว่า top up top up เนี่ยมันคือ UDR มันเหมือนพวกไอ้พวกลิงก์แต่คุณก็เอามาโยงนะจนเรางงนะเนี่ย
นี่ไง ที่ต้องวางนี้ก่อนตอนนี้พี่นั่งอยู่ที่ CI นะครับผมพยายามที่จะแทรกแซงจัดแจงจัดระเบียบพี่เพราะว่าบอกแล้วไงพี่รู้ในเรื่องทุกๆเรื่องนะครับว่า
ก็เลยนี่ไงต่อว่าเลย
ถ้าพี่เห็นหน้าผมก็คือ CI พี่วางทุกอย่างเลยอะไรจะเป็น UDR จะเป็นนู่นนั่นนี่ของลิงเขาวางที่นอกห้อง
ก็ทำไมต้อง
ไม่ได้ฟัง CI ผมพยายามจัดลำดับให้นะ
เออเข้าใจ บอกมีแบบพี่เยอะไหมเนี่ยแบบมันพันไม่รู้
เข้าใจ
การต้องเปลี่ยนเป็นชื่อ CI แล้วก็ทำชื่อแดด
สองครับมันคนละวิชากันครับ
ถ้า
ก็เลยจะพูดไปทำไม
มันเจอหน้าผม เจอหน้าที่อะไรนะที่ดูลิงก์อ่ะที่อะไรนะ
พี่บ๊อบพี่บ๊อบ
ก็ทิ้งเรื่องถ้าไปเจอหน้าพี่บ๊อบก็ทิ้งเรื่อง CI ไปนอกห้อง
เขาก็มี CI UDR อยู่ดี
ก็เป็น CI UDR ไป
ก็แต่มันก็คือแบบนี้แหละแต่ไม่ใส่คำว่า UDR เข้าไป
การอย่าเปลี่ยน
ฉันเลยเปลี่ยนหัวไปหมดเลยนี่
จำเลยเนี่ย
เอาเรื่องไม่เปลี่ยนแล้ว
อย่าเปลี่ยนตัวนะ
บอกบริษัท
โอเคเคลียร์ไหมเคลียร์นะ
ครับ
เหลือตัวสุดท้าย ASC นะครับก็จ่ายค่าซื้อได้กี่หน่วยนะ
ซื้อได้
ธรรมดาเรา
50
เกิน
โอ้ย
50 ล้าน
ได้เป็นร้อยเลย
10ไม่เกินไม่เกินครับ
ไม่เคยซื้อ
ครับ100 10หน่วยก็ล้านนึงแล้ว
50 ล้าน
ก็ดูตามCI ทุกตัวรวมกันไม่เกิน50หน่วย
50 ล้านเหรอ
ใช่ครับต่อลูกค้าแล้วก็ดูวงเงินลูกค้าด้วยดูเขาเรียกว่าอะไรรายได้ลูกค้า
อันนี้คือการนอนโรงพยาบาลถูกไหม Health Cancer คือ CR ตัวเก่า
อันนี้ไม่ต้องอธิบายนะ
แสนละพันต่อวัน
มีคำถาม
500 วัน
พี่ๆเวลาขายใน 4 ตัวของ CI PPR อันไหนที่มองเป็นตัวแถมเยอะที่สุด
มองเป็นตัว
แถม
แถมให้ลูกค้านิดนึง
Health Cancer ครับ AA Health Cancer
ใช่ไหม
ครับเพราะมันถูก
ใช่ไหมใช่ไหม
ถูกครับ
มีใครมีตัวอื่นไหมผมจะอธิบายตัวนี้ การทำงานของมันมันไม่ใช่ตัวแถมนะพี่ๆครับ
ใช่ มันตัวจริงเลย
ตัวไปกลับแล้วเนี่ยไม่จ่ายเยอะที่สุด สมมุติว่าซื้อไว้ล้านหนึ่งคือ10หน่วย เข้ารักษาในโรงพยาบาล300วัน ตัวนี้จ่ายไปเท่าไหร่
30 ล้าน
3 ล้านเกินไปกี่ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ว
ใช่
แล้วเบ็ดเสร็จมีบิลจากลูกค้ามีบิลจากโรงพยาบาลมาลูกค้าต้องออกจากโรงพยาบาลแล้วลูกค้าเสียชีวิต
ถูกต้อง
ตัวนี้วนกลับมาจ่ายให้อีกครั้ง
ถูกต้อง
อันไหนดูแลเยอะที่สุด
มันต้องยืนยันด้วยว่าเขาเสียด้วยโรค
แน่นอนพี่ถ้าเขาป่วยโรคมะเร็งยังไงก็ต้องยืนยันได้เพราะว่าเขารักษาในโรงพยาบาลแล้ว
รักษาด้วยโรคมะเร็งวันที่คุณมาเสียชีวิตที่บ้านอ่ะ เวลาจะไปแจ้งตายอ่ะ อย่าให้เป็นเรื่อง ให้ไปแจ้งว่าเป็นมะเร็งเสียชีวิต ที่บ้านที่เจอที่ปัญหาที่เจอบอกเขียนว่าเป็นไข้ตาย
อันนี้ติดเชื้อในกระแสเลือดค่ะ
มีรักษามะเร็งแล้วติดเชื้อในกระแสเลือด
ที่หมอ
อยู่ที่หมอแต่ว่าเราก็ต้องแจ้งเพราะว่าคือลูกค้าเนี่ยเคยไปป่วยที่โรงพยาบาลเป็นโรคมะเร็ง แล้วโรงพยาบาลไม่รู้เนื่องจากว่า
คนละโรงพยาบาล
กลับมาที่บ้านดีกว่า หรือว่ารอประคองที่จะเสียชีวิต
มันอยู่ที่ญาติไปแจ้ง
ญาติไปแจ้งเจ้าบอกว่าเป็นไข้ตาย
ก็จะเลยบอกว่าตัวเนี้ยคือไปกลับแล้วตัวเนี้ยชดเชยค่า
เป็นโรคหัวใจวาย
ไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลเยอะที่สุด เยอะที่สุด เป็นตัวที่ทุกท่านบอกไปทุกที่2 เดือนมาเนี่ยไปทุกที่ตัวนี้คือตัวแถม
พี่ขอแชร์ได้ไหม
เชิญครับพี่
มีลูกค้าท่านหนึ่งแต่เสียชีวิตแล้วนะ ตัวนี้พี่วางแผนให้เขาเพราะว่าเมียเขาเนี่ยมี 15 หน่วย ก็คือมี 15,000หลังจากที่เป็นมะเร็งที่ก้านสมองใช้เงินไป 3 ล้าน ECR หมดเกลี้ยง ทีนี้สามีที่มีลูกเล็กสองต้องเอาไปโรงเรียนแล้วต้องทำธุรกิจด้วย ต้องทำยังไง เพราะว่าเมียช่วยเหลือตัวเองไม่ได้เพราะผ่าตัดสมองมา ก็นอนเฉยๆ แต่นอนที่บ้านเนี่ยเขาก็พยายามพามาที่บ้าน แล้วก็มีพี่เลี้ยงมา ปรากฏว่ามันไม่ work เดี๋ยวกันนะไอCR เนี่ยจ่าย1 เดือนไปแล้วที่โรงพยาบาลกรุงเทพกรุงเทพคือกรุงเทพนะ
คือ 30 วันคูณ
ไปแล้วแต่มันได้500
คือ
วัน
อ่ะ30 วันคือคูณ15,000เป็นเท่าไหร่ครับ
ใช่ตอนนั้นจ่ายไปแล้ว เสร็จแล้วพี่ก็ต้องมาวางแผน วางแผนว่าไอ้15,000เนี่ยจะใช้โรงพยาบาลอะไรได้ ตอนนั้นชั่งใจมอบู
30
คือแบบให้มันแล้วเสร็จใน15,000ชั่งใจมอบูปรากฏว่า มอบูนั้น ลูกค้าบอกเขาไม่สะดวกเขาต้องการในเมือง ก็วิ่งขึ้นไปสมิติเวชชลบุรี นอนไปอีก500 วัน
อันนี้นอนจริง
นอนจริงเลยนะ แต่ว่าเชื่อไหมว่าหมอในนั้นน่ะกลัวมากกลัวว่าเอจะตรวจสอบเขา ตกลงแล้วเราอะต้องเปลี่ยนแพทย์ที่กลัวคือไม่ต้องมาเขียน เขานอนจริงเพราะเขานอนแบบผักอะแต่ว่าสามีเขาอะพี่ขึ้นไปเยี่ยมสองรอบคือดีมากคือสามีแปรงฟันให้ก่อนนอนนำสวดมนต์ก่อนนอน แล้วก็มีคนมาเฝ้าคนหนึ่งแล้วก็จ่ายให้โรงพยาบาลอีก ก็คือเบ็ดเสร็จอะลูกค้าขาดทุนอยู่ทุกวันอะ2,000แต่เขายอม ประมาณนั้นเพราะว่าเอจ่ายไปวันละ15,000ต้องดูให้ดีๆนะว่าเราควรทำเท่าไหร่ในตัวเรา อันนี้พี่จะพูดฟัง เบสเสร็จเคสนี้เนี่ยพี่วุ่นครับ มันเกินหรือยังเราช่วยกันนับ มันเกิน500วัน แต่ลูกค้าทำท่าจะไปละแต่ผัวก็ยังอะไรอาวรณ์เข้าใจไหมอีลูกก็ยังอะไร เราก็พูดไม่ได้ สุดท้ายมันไปตายที่600วัน ทำไมลูกค้าตัวผู้ชายทำไมถึงยอมให้ตาย600วันเพราะพี่ไปบอกเขาว่าทุนประกันหลักแกเนี่ยมันยังมีแกสำรองไปก่อนเดี๋ยวทุนประกันหลักมาคืนแก
มาโค้งให้
นั่นแหละ เหตุมันก็เลยเกิดว่าบริษัทจ่ายเขาก็เลยรักเราที่เราได้ออกแบบให้กับเขา ถ้าไม่อย่างนั้นนะเราไม่ได้ออกแบบคือเขาก็ต้องนอนอยู่ที่บ้าน แล้วท้องเสียเอ้ยอะไรเอ้ยมันเป็นภาระไปหมดเลยรอบวงจรเลย อันนี้คือเรื่องจริงที่จ่าย
เรื่องเหล่านี้เนี่ยพี่ก็ต้องศึกษาจากที่ผมพูดด้วยว่ามันจ่ายยังไงแล้วไอ้ตัวที่เรามองว่าเป็นตัวแถมเนี่ย แนบ100,000แนบเพื่ออาจารย์สาบอกว่าขายไลฟ์ให้แนบ CI นะเพื่อการแข่งขันนู่นนั่นนี่ ตอนนี้ต้องเปลี่ยนครับ
อ่า
ในทางปฏิบัตินี่มันจ่ายไงครับ สมมติว่านอนเป็น100วันเนี่ยนอนเป็น500วันเนี่ยเขามีแบ่งจ่าย
ทำเคลมนี่ครับ
ไม่ทำเคลมไงเพราะว่าเงินใช่ไหมจะต้องไปจ่ายให้กับโรงพยาบาลพี่บอกเลยว่าพี่เธอมีตังค์สำรองเท่าไหร่ เขาบอกว่าเดือนหนึ่งผมไหวก็เอา15,000สิแต่จริงๆของเขาเป็นค่าใช้จ่าย17,000นะต่อวัน
เคลมทีละเดือน
เคลมทีละเดือน พี่ส่งเคลมให้ทุกเดือน AA ก็จะส่งเงินกลับเข้ามา ให้เป็นเช็คเป็นเช็คเป็นเช็คเป็นแต่ละเดือน
ไอ้ตรงนี้มันจ่ายเมื่อนอนโรงพยาบาลเท่านั้น
ใช่
ใช่ต้องดูนะ เพราะว่า
เพราะนั่นคือการทำงานของมัน
อันนี้ผมเอาตรงนี้ก่อนนะ
แค่ตัวเดียวนะ
เพื่อที่เข้าใจว่าพี่ อย่าแถมตัวนี้ นั่นคือตัวหลักและอันนี้ผมฟังมาจากอะไรที่ได้ไอเดียเนี่ย เฮียยง
อืม
โฟมมาพูดให้ฟัง
อืม
เขาไม่ได้พูดให้ฟังพูดวิชาการ
อืม
เฮียยงมีไม่ได้เยอะ มีECI อยู่ประมาณสัก300,000เองมั้งนะครับแล้วมีตัวเนี้ย น่าจะอยู่ล้านหนึ่งเพราะมันเป็นเบี้ยที่ถูก
แต่เราขอพูดเลยของเฮียแขกมีวันละ50,000 บาท
อย่างเงี้ยโคตรเจ๋ง
เฮียแขกมีวันละ50,000 บาทนะที่ไปนอนที่นู่นอ่ะ
ผมจะบอกว่าคือไปกลับแล้วเนี่ยมันจะต้องมีค่าก้อนหนึ่งที่ออกมาจากโรงพยาบาลเนี่ยตัวเนี้ย แล้วลูกค้าเสียชีวิตใช้ได้เยอะโคตร
หยิบ iPad ขึ้นมาชี้ไหม
ใช้ที่น้อย
ที่ทุกท่านมองว่าเป็นตัวแถมเพราะเบี้ยมันถูก
ซื้อ
เพราะเบี้ยมันถูกแล้วก็แถมเพราะแนบ
แค่แสนเดียวซื้อ
แนบเพราะ เอาการแข่งขันแนบเพราะนู่นเพราะนี่ขายต้องแนบ CI ที่ทุกครั้งที่พี่สาบอกผมวินบอกพี่แพนบอกต้องแนบต้องแนบแต่ผมต้องปรับเปลี่ยนที่ว่า แนบเท่าไหร่ เมื่อเกิดกับลูกค้าแล้วได้ใช้จริง
ใช่แล้วมันพอใช้
เพราะอะไรถึงต้องมองไปที่ทุนประกัน2 ล้าน 3 ล้านขึ้นไป เนื่องจากตรงนี้แหละครับ พี่ๆก็จะมองว่าเฮ้ยก็แค่แนบก็แค่แนบไปผู้ขายก็เป็นฝ่ายขาย
ขอนิดเดียวนิดเดียว สมมติว่าเราแนบให้เขาแค่1,000 เธอกล้าให้เขานอนโรงพยาบาลเหรอโรงพยาบาลรัฐถ้าเข้าเนี่ยเกินพัน
นึกออกไหมเนี่ยคือการวางแผนทางการเงินชั้นเยี่ยมเลยเบื้องต้นให้กับลูกค้าเลย
AHC
เดี๋ยวเพิ่มไปมองที่ในเรื่องของ ลูกค้ามี เขาเรียกอะไรนะสะสมทรัพย์ทำไปนู่นขายลงขายลิงก์ถ้าคนนี้ล้มอ่ะ
แต่มันถูกจริงนะ AHC ทุนล้านหนึ่งก็700 บาท ต่อปี
แล้วใครถ้าให้คนไอคนที่เอาเงินฝากเนี่ยล้มอ่ะ แล้วไม่มีตัวเนี้ย
ถูกต้อง
ที่ลูกค้าบอกไม่จำเป็น
เงินก็หมดเงินก็หมด
ลูกค้าบอกไม่จำเป็นหมดนะครับบ้านมีต้องขายรถมีต้องขาย
ถูกต้องเพราะมัน
อันนี้เรื่องจริง ไม่ได้ไม่อันนี้ไม่ใช่หนังไทยเปิดดูหนังไทยมันคือเรื่องจริงนั้น ที่เขามาทำเรื่องจริงครับ อันนี้เป็นสิ่งสำคัญที่เวลาที่เราไปยืนนะครับเราเป็นผู้ขายเราเป็นผู้ดูแลลูกค้า อันนี้เป็นการเขาเรียกว่าดูแลบริการลูกค้าหลังการขายโคตรจริงเลย
ต้องวางแผน
และเขาได้ใช้จริง ว่าเกิดวันนี้เขาไม่เกิดพรุ่งนี้เขาเกิดเขาก็ไม่รู้หรอก อยู่ที่เรานำเสนอให้ขาดยังไง พี่ๆฟังผมกลุ่มลูกค้ากลุ่มนี้ CIPPR เซตไว้ใน ลูกค้าอายุ30กำลังแข็งแรงเลย ถึง50ปี ถึงอายุ50นะครับพี่ฟังตามผม นะครับใช้ทุนประกันที่ผมจัดให้นะครับอยู่ที่7.2 ล้านก็คือ CI พัท3ล้าน ASC 3ล้านนะครับ20ไปไลท์ทุน100,000แล้วก็ top up 800,000 ถ้าลูกค้าคนนี้รวมทุนประกันอยู่ประมาณ7.2 ล้านถูกไหมครับ เบี้ยตกประมาณ 25,000 อายุ 30 ถ้าลูกค้าคนนี้เสียชีวิตโดยกรณีอื่นๆ ลูกค้าคนนี้จะได้เงิน 3,150,000 จาก CI พัท
ประกัน
20ไปไลแต่ถ้าลูกค้าคนนี้เกิดโรคร้ายแรงจะมีทุนดูให้เขาอยู่ 7 ล้าน 7 ล้านทำไมถึงเอาอายุ 30 30 ถึง 50 เป็นช่วงอายุที่คน
วัยทำงาน
วัยทำงาน
วัยทำงานไม่ควรเสี่ยง
สร้างครอบครัว ซื้อบ้าน ซื้อรถ ซื้อทุกอย่าง
อืม
หลังจาก 50 แล้วก็เป็นการวางแผนเกษียณถูกไหมครับ เบี้ยสูงจริงหลังจาก 50 แล้ว พี่เดินเข้าไปหาเขาอีกรอบ ผมดูแลครบ 20 ปีแล้ว พี่อยากลดทุนลด แต่ถ้าเกิดว่าเขารู้ว่าเขาเป็นโรค หรือว่าเขาเริ่มจะเป็นโรค เขาจะไม่ลดทุนนั้นทันที ถูกไหมครับ
อืม
อันนี้คือความซื้อความเสี่ยงของจริงตั้งแต่อายุน้อย 30 ถือว่าไม่น้อยนะ ก็กลางๆคนเหมือนกัน แต่ถามว่า
อืมให้ ตรงไว้อะ
ตั้งแต่ 30 ก็ยังแข็งแรงอยู่ ถามว่าเบี้ยประกันที่จะต้องจ่ายตั้งแต่ 30 ถึง 50 ปีที่พี่ขอดูแลเขาเนี่ย พี่ว่าเท่าไหร่
สามล้าน
กับเงิน 7.2 ล้านกับทุนประกัน7.2 ล้านที่ดูแล
เบี้ยประกัน25,000
25,000 ตั้งแต่เริ่มต้น
มันก็ขึ้นตามอายุ
เบี้ยปรับขึ้นทุก 5 ปี
อืม
อืม
ไม่
ไม่ต้องคิดครับ ผมคิดมาแล้ว
ประมาณ6 ล้านกว่า
สารตะแล้ว รวมแล้วทั้งเบี้ยปรับเพิ่มขึ้นในระยะเวลาเนี่ย
ใช่
เบี้ยอยู่แค่ 980,000
อืม
อืม
ตีล้านกลม
ตัว AHC ใช่ไหมอาจารย์
อืม
ๆไม่ทั้งสามที่แพ็
ทั้งสามตัว
ค7.2 ล้านที่ผมบอกไง
ไม่แต่อาจารย์แดนยังไม่ได้บอกว่าถ้าเสียชีวิตด้วย AHC มันจะจ่ายอีก3 ล้านถูกไหม
ถูกครับอันนั้น
อืม
เอาแค่7 ล้านก่อน
เออเอาแค่
อันนี้มัน7 ล้านก่อน
อืมอืม
อืม
7 ล้านที่ทุนที่ลูกค้าเห็นเนี่ย
อืม
ตั้งแต่อายุ30รวมแล้ว20 ปีเบี้ยอยู่ที่1 ล้าน
อืม
โอเคไหมอ่ะ20 ปีกับ
อืม
7 ล้าน 2
แลก 7 ล้านสอง
พี่ซื้อรถเนี่ยถามลูกค้าเลยพี่ซื้อรถพี่ต้องทำทุนประกันเท่าไหร่ ทุนประกันรถอะจ่ายไปเรื่อย
เดี๋ยว
ตามรถเลย
ๆพี่กลัวรถพังพี่กลัวรถโดนชนถูกไหม
100,000
ถ้าไปตายในช่องมะเร็งได้เท่าไหร่
ถ้าไม่ตายในช่องเรียน CI พัททำงาน3 ล้านหนึ่ง
3 ล้าน 3 ล้าน 2
เบี้ยเบ็ดเสร็จเท่าไหร่นะ
อาจารย์ต้องเข้าก่อน
1 ล้าน
25,000
เท่าไหร่
มันน่าจะสองเกิน
เบี้ยทั้งหมดเหรอ
อ่า
ล้านหนึ่งตีกลมๆว่าล้านหนึ่ง
ล้านหนึ่งถ้าไม่ตายด้วยมะเร็งคือ
หาร 3 ล้าน
3 ล้านถ้าตายด้วยมะเร็ง
7 ล้าน
7 ล้านกว่า
7 ล้านบวกเพราะว่า ASC ต้องทำงานด้วย
ลงทุนล้านหนึ่ง
เออ
AHC แต่อาจารย์พี่ดันอาจารย์ดันไม่ได้พูดถึงช่องกลางใช่ไหมไอ้500 วันอะ
ไม่ครับไม่พูดครับเอาพูดตัวนี้ก่อน
แค่ตายอย่างเดียว
เอา ตัวนี้ก่อนเอาตัวแค่7 ล้านก่อนดูแลกัน
ไม่ตายก็คุ้มแล้วอ่ะ
20 ปีไง
20 ปีอ่ะ
รายละเอียดเราอธิบายเขาฟังได้เอารายละเอียดแค่นี้ผมมาพูดให้พี่ฟังเนี่ย พี่รู้สึกดีไหม
ดี
ถามว่าเพราะอะไร
รู้สึกอยากเป็นนะ
ถึงต้องเอาอายุ30ก็ขอดูแล20ปีไง
ไม่คุ้ม
และถ้าเกิดพี่อายุสัก40หรือ45พี่มีตังค์
ซื้อเพิ่ม
พี่มีตังค์แต่สุขภาพพี่ไม่เหมือนเดิมแล้วไม่เหมือน30 พี่ซื้อได้ไหม
มันสลับกันไม่ได้
ไม่ได้
อ่ะกลับมามองเอแขกที่แขกซื้อได้ไหมไม่ได้มีตังค์มีทุกอย่าง
ซื้อได้แล้วตอนนี้ขึ้นข่าวทุกวัน
นี่คุณเคบอกว่าไงนะไอ้
การ
คนที่เป็นมะเร็งนะ
เล่าให้ฟังแล้วเล่าให้ฟังแล้วเล่าให้ฟังแล้ว
เข้าอะไรที่
เราให้ฟัง
เล่าให้ฟังแล้วเล่าให้ฟังแล้ว
เดี๋ยวซื้อไวไวทาลิตี้ไปเลยเฮีย
ถูกไหม
ได้
ถูกไหมครับ อันเนี้ยคือข้ออธิบายหรือข้อโต้แย้งที่นี่มันคือการซื้อความเสี่ยงของจริง ซื้อหลักพันซื้อหลักหมื่น เอาหลักเงินหลักหมื่น ซื้อเงินเกือบ10 ล้าน อันนี้คือการซื้อของจริงแล้วต้องแข็งแรงเท่านั้นถึงซื้อได้
ตอนนี้จะมีวิทยากรรออยู่หนึ่งคน
ใครอ่ะ
สงสัยเฮียแขกต้องไปเล่นกับพี่จิมแน่เลย เล่นมาตี
นะครับเดี๋ยวผมรีบพูดนะครับผมขายของไปก่อน ขายของถือว่าขายขาดแล้วนะ อยู่ที่พี่จะเอาไป